อ่ะ ครั้งที่แล้วนะคะที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนเรื่องระบบที่เป็น interacting นะคะสำหรับ higher order และเป็น interacting ก็บอกว่ามีถังวัดระดับเนี่ยสองใบนะคะซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันจะ ลักษณะการต่อเนี่ยมันจะแตกต่างกับกรณีที่เราเคยเคยทำมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วบอกว่าให้หา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output output ตัวนี้คือความสูงของของเหลวในถังใบที่สองนะคะต่อ input input ที่มีมีอยู่สองตัวคือ เอฟ ไอ กับ เอฟ ศูนย์ นะคะฉะนั้นก็คือให้หา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง เอช สอง กับ เอฟ ไอ ตัวหนึ่ง แล้วก็ เอช สอง กับ เอฟ ศูนย์ ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งโดยหลักการแล้วการที่จะได้ เอช สอง สัมพันธ์กับ input ที่มาจากถังใบที่หนึ่งคุณก็จะต้องทำ unsteady state mass balance ของถังใบที่หนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยทำของถังใบที่สองใบที่หนึ่งเนี่ยจะได้ เอช หนึ่ง ทำใบที่สองจะได้ เอช สอง ใช่ไหมอ่ะคราวนี้ เราก็ทำไปเรียบร้อยแล้วแหละของถังใบที่หนึ่งผลลัพธ์ออกมาปรากฏว่าได้อย่างนี้ ได้ เอช หนึ่ง เนี่ยสัมพันธ์กับ input เอฟ ไอ กับ เอฟ ศูนย์ แต่ว่ายังสัมพันธ์กับ เอช สอง ด้วยซึ่งสมการนี้เนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาจะพบว่ามันแตกต่างจากกรณีแรกที่เราเคย derive มานะคะอ่ะงั้นต่อไปสิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือ ทำ unsteady state mass balance ของถังใบที่สองตอนนี้เราจะหา เอช สอง แล้ว นะคะ ถังใบที่สอง อ่ะเราก็มาดูรูปถังใบที่สองของเรานะคะถังใบที่สองมี in กี่สายคะ มี in กี่สาย สายเดียวมี out กี่สาย สายเดียวนะคะถังไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นฉะนั้นไม่มีการสูญเสียหรือการเกิดเพิ่มขึ้นของสารนะคะฉะนั้นเราก็เลยได้เป็น rho เอฟ หนึ่ง ที in ใช่ไหมคะลบ rho เอฟ สอง ที out ใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับเทอม accumulation ก็คือ ดี เอ็ม สอง ที by ดี ที ตัวที่ใส่วงเล็บ t ไว้แสดงว่าเป็นฟังก์ชันกับเวลาเท่านั้นเองนะคะเพื่อระบุว่าตัวมันเองเนี่ยไม่คงที่เนาะอ่ะ เราจะหา เอ็ม สอง ให้สัมพันธ์กับ เอช สอง ให้ได้นะคะเราก็รู้ว่าเพราะเรารู้ว่า เอช สอง คือ output ฉะนั้นมันเป็น M มันใช้อะไรไม่ได้มันจะต้องอยู่ในรูป output ก็คือ H ต้องเปลี่ยน เอ็ม สอง ตัวนี้ให้เป็น เอช สอง ให้ได้นะคะซึ่งเรารู้ว่า Density ของสารแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากับ m ส่วน v ถูกไหมคะ ตอนนี้เรามองถังที่สองก็เป็นห้อยสองไว้ m เราไม่คงที่ t เราก็ไม่คงที่ด้วย เอ่อ v เราก็ไม่คงที่ด้วยนะคะ ฉะนั้นเราจากตรงนี้เราได้เป็น m สอง t มีค่าเท่ากับ rho v สอง t ปริมาตรเนี่ยของถังมันเกิดจากพื้นที่ที่ก้นถังคูณกับความสูงของระดับของเหลวถูกไหมคะ ฉะนั้นคุณก็ได้เป็น เอ สอง คูณอยู่กับ เอช สอง ที สาเหตุที่ เอ สอง ไม่ห้อย t เพราะว่า เอ สอง คงที่ถูกไหม ตูดถังอะก้นถังอะมันเปลี่ยนไหมพื้นที่ไม่เปลี่ยน ฉะนั้น เอ สอง เลยไม่ต้องเป็นฟังก์ชันกับเวลาเพราะมันไม่เปลี่ยน แต่ระดับความสูงของของเหลวเปลี่ยนไปตลอดเวลาไหม เปลี่ยนมันขึ้นอยู่กับว่ามีสารตกลงมาใส่เข้ามาให้มันมากน้อยเท่าไหร่และการดึงสารของเราออกไปมากน้อยเท่าไหร่ ฉะนั้น h ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นฟังก์ชันกับเวลา ซึ่งจากตรงนี้เราจะได้ว่า dm สอง t by dt เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ rho เอ สอง d h สอง t by dt เราก็เอาความสัมพันธ์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปแทนใน design equation ที่เรา derive ออกมาได้ ถูกไหมคะ เพราะตอนนี้ เอ็ม สอง เราอยากจะเขียนให้อยู่ในรูป เอช สอง นะคะ ก็จะได้เป็น มีค่าเท่ากับ rho เอ สอง dh สอง t by dt rho เนื่องจากของเหลวที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมีความหนาแน่นเท่ากัน ฉะนั้นตัวโรเนี่ยตัดกันได้นะคะ จะเลยได้เป็นเนาะก็เป็นสมการที่หก สมการนี้ดูแล้วไม่มี h มาเกี่ยวข้องเลยใช่ไหมแต่เรารู้แล้วว่า h อย่าง เอฟ หนึ่ง อ่ะเราไป derive มาของเราเองถูกไหม เอฟ หนึ่ง ตามสมการที่สี่เราจะพบว่า เอฟ หนึ่ง ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันกับ เอช หนึ่ง และ เอช สอง อยู่ ในทำนองเดียวกัน เอฟ สอง เราก็จะต้องทำด้วย แล้วเราก็รู้ด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่าง เอฟ สอง เนี่ยมันสัมพันธ์กับ เอช สอง อยู่ แล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ linear มันไม่เป็น linear แสดงว่าเรารู้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะต้องทำ linearization ฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอย่างนั้น เราเปลี่ยนตัวแปรของเราให้อยู่ในรูป deviation variable ก่อนนะคะ ซึ่งในการเปลี่ยนให้เป็นให้อยู่ในรูป deviation variable ก็คือพิจารณาสภาวะเริ่มต้นเป็นสภาวะคงตัวจากการพิจารณาตัวนี้จะทำให้เราได้ว่าเป็น เอฟ หนึ่ง bar ลบ เอฟ สอง bar มีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เป็นสมการที่เจ็ด เอาสมการที่หกลบสมการที่เจ็ดจะได้ เราอยากเขียน h ให้อยู่ในรูปของ deviation variable เราเลยเขียนมันเป็น diff h สอง t ลบ h สอง bar นะคะ จากนั้นเราก็ไปนิยามเนาะ เอฟ หนึ่ง เรานิยามไปแล้ว ใช่ไหม เอฟ หนึ่ง deviation variable เอฟ หนึ่ง เรานิยามไปแล้ว เอฟ สอง ยังไม่นิยามเราก็ไปนิยามเลยให้ เอฟ สอง ใหญ่เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอฟ สอง เล็ก t ลบ เอฟ สอง เล็ก bar เอช สอง เราให้นิยามไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันเนาะค่ะอ่าก็ได้เป็น เป็นสมการที่แปด อ่ะมาดู เอฟ สอง เอฟ สอง บอกว่ามีค่าเท่ากับ ซี วี สอง square root delta P หารด้วย จี เอฟ ถังใบที่สองของเรา ตัวนี้คือถังใบที่สองนะคะ ใบที่ใบที่หนึ่งมันต่ออยู่นี้ วาล์วนี้คือวาล์วหนึ่งใช่ไหมอ่าแต่นี่คือถังใบที่สอง ใบที่สองเรามีความสูง เอช สอง ของเหลวไหลออกมาปล่อยสู่บรรยากาศเลย ถูกไหมคะ เป็น เอฟ สอง ถูกไหมคะ ฉะนั้น ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เดลต้า P ตัวนี้ค่ะ มันเกิดจาก P นี้ สมมุตินี่เป็น พี สาม นี่เป็น พี สี่ เดลต้า P ของ เอฟ สอง เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ พี สาม ลบ พี สี่ พี สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่ พี สาม มันตอกจากถังตรงนี้ มันมีค่าเท่ากับความดัน พี เอ บวกกับความดันของของเหลวที่ระดับความสูง เอช สอง เห็นไหมคะ เราพบว่า พี สาม เราเนี่ย พี สาม มีค่าเท่ากับ พี เอ บวก rho จี เอช สอง ที ส่วน พี สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เปิดสู่บรรยากาศ พี สี่ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พี เอ ฉะนั้นเราพบว่า เดลต้า P เราจะมีค่าเท่ากับ พี เอ บวก rho จี เอช สอง ที ลบ พี เอ ก็เท่ากับ rho จี เอช สอง ที นะ เอาเข้ามาแทนในนี้ ซี วี สอง square root rho จี เอช สอง ที หารด้วย จี เอฟ rho G จี เอฟ เป็นค่าคงที่นะคะ เอามารวมกับเทอม ซี วี สอง เลยเนาะ แล้วตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นค่าคงที่อาจารย์จะเรียกมันว่าเป็น ซี วี สอง prime อ่ะพบว่า เอฟ สอง มีความสัมพันธ์กับ เอช สอง แต่ไม่เป็น linear ฉะนั้นเราต้องทำ linearization ใช่ไหมคะ ตอนนี้มีตัวแปรแค่ตัวเดียว ฉะนั้นทำ linearization ก็จะได้เป็น เอฟ สอง ที เท่า เอฟ สอง bar บวกกับ d เอฟ สอง by d เอช สอง สาเหตุที่ใช้เป็นตัว d เพราะว่ามีตัวแปรแค่ตัวเดียวนะคะ คือ h อ่ะ ตัวนี้ย้ายข้างมาฝั่งนี้ แล้วก็ เอช สอง ที ลบ เอช สอง bar ตัว ดี เอฟ สอง by ดี เอช สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดี เอฟ สอง เรารู้ว่า เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ ซี วี สอง prime square root x สอง ที ถามว่า ดี เอฟ สอง by ดี เอช สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดิฟได้อะไรคะ ดิฟได้อะไร ใช่ไหมคะ เอช สอง บาร์กำลัง ลบไหม ลบหนึ่งส่วน ลบหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหม ซึ่งอาจารย์ก็กำหนดให้มันมีค่าเท่ากับ ซี สอง แสดงว่าตัวนี้คือ deviation variable ของ เอฟ สอง ก็ได้เป็น เอฟ สอง ที มีค่าเท่ากับ ซี สอง แล้วก็ deviation variable ของของเหลว ระดับความสูงของของเหลวในถังใบที่สองเป็นสมการที่แปด จากนั้น เราก็จะเอา deviation เอา เอฟ หนึ่ง อะค่ะ สมการ เอฟ หนึ่ง ที่เป็นฟังก์ชันกับ เอช หนึ่ง และ เอช สอง ก็คือสมการที่สี่ของเรา ถูกไหม เอาสมการที่สี่และสมการที่แปด แทนลงไป โทษทีค่ะ เอาสมการที่สี่ นี่สมการที่เก้าแล้วค่ะ เอาสมการที่สี่และเก้า สมการที่สี่และเก้า แทนลงในสมการที่แปด เนาะ ก็จะได้สมการที่แปดบอกว่า เอฟ หนึ่ง ที ลบ เอฟ สอง ที เท่ากับ เอ สอง ดี เอช สอง ที by ดี ที นะคะ สมการที่สี่บอกค่า เอฟ หนึ่ง สมการที่สี่บอกว่า เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ซี หนึ่ง เอช หนึ่ง ที ลบ ซี หนึ่ง เอช สอง ที สมการที่เก้าบอกว่า เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ ซี สอง เอช สอง ที เนี่ยค่ะ เห็นไหม อยู่ในรูป input output ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว สองตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน มีตัวร่วมดึงตัวร่วมออกนะคะ ก็จะได้เป็น ในถังใบที่สองนี้ output ก็คือ เอช สอง นะคะ output ก็คือ เอช สอง คุณเห็น เอช สอง นี้กับ เอช สอง นี้ คุณก็จับมันไปไว้ด้วยกัน ถูกไหมคะ เพราะมันเป็น differential equation ใช่ไหม คุณก็จะได้เป็น จากนั้นทำไงต่อคะ ทำไงต่อ ทำ สัมประสิทธิ์หน้า เอช สอง ให้เป็นหนึ่ง ใช่ไหมคะซึ่งท่านดูนะรูปแบบแพทเทิร์นมันเหมือนเดิมเลยนะคะทำสัมประสิทธิ์ หน้าหน้า เอช สอง ที ให้เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับทาวสองใช่ไหมคะ ใช่ไหมสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า ดี เอช สอง t by dt เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับทาวสอง สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า เอช หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ k k ไหนแล้วอะเราไปถึงไหนแล้วอะ มีแค่ เค หนึ่งอะก็เท่ากับ เค สอง เราก็มาจะจะมาเช็คหน่วยละ ดูว่าทาวสองเท่ากับ เอ สอง หารด้วย ซี หนึ่ง บวก ซี สอง ซี หนึ่ง กับ ซี สอง ถ้ามันบวกกันได้เนี่ยแสดงว่ามันมีหน่วยเหมือนกัน ถูกไหมคะอ่ะ แล้ว C ไม่เอ่อ ซี หนึ่ง หรือ ซี สอง เนี่ยมีหน่วยคืออะไร อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องหา เอ สอง มีหน่วยเป็น พื้นที่นะคะ พื้นที่ก็คือด้านยกกำลังสองนั่นเองอ่ะเราลองมาดูซิว่า C ของเรามีหน่วยเป็นอะไร ดูจาก ซี สอง ก็ได้เมื่อกี้เพิ่งทำ ซี สอง ซี สอง มีหน่วยเป็นอะไรคะ หน่วย ซี สอง คือหน่วยของอัตราการไหลเชิงปริมาตรต่อความสูงนะคะ ซี สอง คืออัตราการไหลเชิงปริมาตรต่อความสูง อ่ะ สมมุติว่าพื้นที่เป็นตารางเมตร ซี สอง คืออัตราการไหลเชิงปริมาตร หารด้วยความสูง ถูกไหม ตัดไหมหน่วยตัดไหม อ่า ตัดเหลืออะไรคะ เหลือหน่วยเวลา ถูกต้อง ดูหน่วย เค สอง มั่ง เค สอง มีค่าเท่ากับ ซี หนึ่ง หารด้วย ซี หนึ่ง บวก ซี สอง มันเป็น มันเป็นหน่วยเดียวกันถูกไหม เพราะว่า ซี หนึ่ง กับ ซี สอง จะบวกกันได้ มันต้องมีหน่วยเดียวกัน ฉะนั้นตัวบนตัวล่างหน่วยเดียวกัน แสดงว่า เค สอง เป็นไงคะ ไร้หน่วยนะคะ dimensionless ถามว่า เค สอง dimensionless เนี่ยถูกต้องไหม ก็ไปดู สมการนี้บอกเราว่า output คือ เอช สอง input คือ เอช หนึ่ง เขาบอกว่าค่าคงที่ตัวนี้เนี่ยจะมีหน่วยก็คือเอาหน่วยของ output หารด้วย input ซึ่งตอนนี้ output กับ input เรามีหน่วยเป็นไงคะ หน่วยเดียวกัน ฉะนั้นตัดออกมาแล้วก็จะต้องเป็น dimensionless ถูกต้องไหม ถูกต้อง เครื่องหมายบวกถูกไหม เครื่องหมายบวกบอกว่าถ้า เอช หนึ่ง มาก สูง เอช สอง ก็จะสูงไปด้วยนะคะ ถ้า เอช หนึ่ง สูง เอช สอง ก็จะต้องสูงไปด้วย จริงไหม จริงไหม ดูจากอะไร จริงไหมอาจารย์จะหารูปไม่ใช่หรอกที่นิ่งไปเพราะว่ารูปเราอยู่ไหนนะตัวนี้มันบอกว่าความสูงคือถ้า เอช หนึ่ง มากโอกาสที่มันจะไหลไปก็มาก ฉะนั้น เอช สอง ก็จะสูงขึ้นด้วยถูกไหมคะ คือสามารถพิจารณาได้จากสมการก็ได้เนาะ สมการ เอฟ สอง อะ F เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง อะค่ะ นะคะ ฉะนั้นประโยคที่เราพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็นจริง ก็แสดงว่าเครื่องหมายที่เรา derive ออกมาได้เนี่ยถูกต้องแล้ว ใช่ไหมอ่าเราก็ทำต่อ ฉะนั้นเราก็จะเขียนสมการได้อยู่ในรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เค สอง ทำไงต่อ เทคลาปาสเข้าไปทั้งสองฝั่งของสมการ เนื่องจากเป็น deviation variable แล้ว ฉะนั้นคุณได้ คุณมี zero initial boundary condition